เราน่าจะไม่ได้ทำ reaction มาเป็นเดือนแล้วแน่ๆเลย ถ้าอย่างนั้นก็ ไอ้เหี้ยเอ้ย ก็อย่างที่ทุกคนเห็นไปว่าผมเพิ่งพูดคำหยาบคือไม่ใช่อะไรหรอก เปิดเทอมยังไม่ถึงเดือน การบ้านเยอะชิบหาย อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเพื่อนของผมแต่ละคนไม่ว่าง ตัวอย่างเช่น เพลงก็ยังทำการบ้านไม่เสร็จ ส่วนเจมส์หลังจากที่มันทำการบ้านเสร็จแล้วก็เอ่อ นั่นแหละครับท่านผู้ชม สภาพเพื่อนกู นั่นหมายความว่าไม่มีคนมา reaction เป็นเพื่อนผม ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ reaction คนเดียว ก็ reaction คนเดียวมันไม่หนุกอะทำไมไม่เข้าใจกันเลยที่กูยิงไส้แตกแม่งเลย คิดเอาแล้วกันนะฮะท่านผู้ชม ผมถึงขั้นร้องเพลงได้เลย อยากมีคนมา reaction เป็นเพื่อนเหลือเกิน เพราะ reaction คนเดียวมันไม่สนุก กูจะบ้าตายเพราะเพลงนี้อยู่แล้วเนี่ยเฮ้ย
บอสเป็นไรอะ เห็นบ่นคนเดียวตั้งนานละ
ก็ว่าอยู่ว่าใคร ปลายฟ้านี่เอง คือว่าไม่มีคนมา reaction เป็นเพื่อนน่ะ ก็เลยบ่นไปงั้น
กำลังหาคนรีแอคเป็นเพื่อนอยู่หรอ
คือปกติแล้วเวลาจะ reaction น่ะ ต้องมีถึงสามคนขึ้นไปถึงจะ reaction สนุกอะนะ
งั้นเดี๋ยวเรารีแอคเป็นเพื่อนเอง
พูดจริงเหรอตัวเอง
จริงสิ
อืม <laughs> โอเค เยี่ยมเลย ขอบคุณนะปลายฟ้า ในที่สุดก็ได้คน reaction มาหนึ่งคนแล้ว
ขอโทษนะตัวเอง มาผิดช่องหรือเปล่า คือว่าเราเป็นแขกรับเชิญแหละนะ
ใครที่รอคลิป reaction อยู่ก็รอไปก่อนนะครับ